นี่นะครับวันนี้อยู่ที่ Harley Davidson of Bangkok นะครับ จะมาร่วมทริปไอ้ Charity Ride นะครับ ใกล้ๆนี่เองตรงจากนี้ไปอนุสาวรีย์นะครับ นี่นะครับเจ เพิ่งได้ Iron 883 มานะครับ เดี๋ยวไว้มารีวิวให้นะครับเนี่ยแวนสันไฮเนี่ยเพิ่งได้มาเลย เนี่ยโฟร์เก็มา หลายคนก็เอาไอ้ Touring มาขี่ในเมืองนะครับ เพราะว่าอาจจะมีแค่คันเดียวเนาะ นี่นะครับ นี่เนี่ย Sportster S เวลาแฮนด์โหนเป็นอย่างนี้ โอเค ได้รูปด้วยนะ เวลาตามหลัง touring นะเราจะได้รู้ว่าใครมุดยังไงอะ เพราะ touring ไปได้เราก็ต้องไปได้เนอะ นะครับ เนี่ย ใครมือใหม่นะครับ เนี่ยมุดไม่เก่งนะ ขี่ตามหลัง touring ไว้นะครับ เอาคนที่เป็นนะคุณก็จะแบบ มุดง่าย เขาเปิดลายให้แล้ว ก็เผื่อระยะเบรกแล้วกันเนาะ โทษนะจ๊ะเฮีย ขี่ในเมืองก็จะกระจาย <laughs> วุ่นวายนิดนึงนะ คันใหญ่ก็ต้องแบบเหนื่อยหน่อยนะครับหาทางมุด Sportster สบายอยู่แล้ว บางคนมีสองคันนะใช่ไหม Softail หรือ Sportster ขี่ในเมืองนะครับอีเวนต์ แล้วก็ touring นอกเมืองบางคนมีแค่ touring คันเดียวก็ ไปทุกอีเวนต์ได้เลยถ้าไหว นี่นะครับ ก็คือแน่นอนครับมีเสียงท่อทุกแบบ <laughs> ใครอยากได้ยินเสียงท่อแต่งแบบไม่รู้เรื่องรุ่นไหนอยู่นะครับคุณมาจอยทริปหนึ่งเนี่ยคุณจะได้ยินทุกเสียงเลยแล้วคุณก็เข้าไปคุยว่านี่ท่ออะไร ดังไม่ดังอะไรยังไง นี่ไนสเตอร์ ฮะ อ๋อแต่แก๊งนี้ ขี่ มือเก่ากันอยู่แล้วนะครับ ในเมืองก็ touring ก็มุดได้สบาย เส้นทางง่ายฮะตรงอย่างเดียวอนุสาวรีย์จากพระราม 9โอ้กระเป๋าแสบตาเหลือเกิน โอ้คนเยอะอยู่นะ นี่นะครับจอดเท่เรียง <laughs> แล้วก็เวลาคุยกันก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องนะเพราะว่า <laughs> โอ้ท่อดังทุกคน เกลียดมากเวลาคนเปิดเพลง ตอนกูทำบล็อกอยู่เดี๋ยวแม่งติด copyright ซวยต้องตัดออก นี่นะครับนี่ 72 48 Nicer Sportster มาครบเลยครับ gen เก่า gen ใหม่ ถึงแล้วนะถึงแล้วนะ ใกล้ๆเอง
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。
อือฮะ Sportster ไม่กลัวอยู่แล้วมุด ครับเรา กลับกันนะครับ เราไม่ได้อยู่ร่วมทริปตอนจบ เดี๋ยวเขาจะมีไปทริปนครปฐมต่อนะครับเราก็กลับแล้วอันนี้พามาส่งนะครับ วันนี้มาส่งนะครับ พาเจมาดูบรรยากาศด้วย group ride เดี๋ยวโอกาสหน้า Sunday Run ค่อยมาอีกนะครับ เอาละครับ วันนี้คอนเทนต์เราจะพา ขับฮาร์เลย์ขึ้นทางด่วนนะครับ ลงคลิปไปทีนี่ เราก็พก Easy Pass ใช่ไหมแล้วก็ใส่ไว้ในเสื้อนะครับ พอผ่านทางด่วนปั๊บก็ปี๊บแล้วก็ซิ่งเข้าไปเลยเนาะ คิดว่าจะนานแค่ไหนก่อนที่ ตำรวจจะไล่จับนะครับ น่าจะได้ล้านวิวภายในอาทิตย์หนึ่งนะ <laughs>